ครับ ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ไม่รักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ดีอีสก็เดี่ยงไปนะครับแต่อภิมหาโคตรเด็ดตีลังกาเล่นหันหลังเล่น อร่อยดีครับนะครับลากมายันเสมอนะครับเป็นรองดังหักนะครับ นะ เออมองมองดูแล้วนึกว่าจะรอม รอมไม่ได้นะครับเพราะอาวุธมันชัดเจนนะครับจำแจ้งแดงแก่เหลือเกินนะครับเพชรไทยแลนด์นะครับ ถ้าเกาะได้ก็บอกได้เลยครับนะ ขนาดเจ้ายอดธงนี่สูงกว่าเจ้าเพชรไทยแลนด์เท่าไหร่ครับ มันยังโน้มมาตีซะจน นั่นได้นะครับเออนั่นแหละก็คือความสามารถพิเศษนะครับ ของค่าย โรงเรียนกีฬาสุรินทร์นะครับหรือว่ายอดมวยพลรัฐนะครับ ขอแสดงความดีใจนะครับ นะเมื่อวานนี้ก็ เว็บละลายตามเป้าหมายนะครับนะเออ เรียบร้อยดีนะครับ อ่ะวันนี้ก็ จับจองมองหาที่นั่งกันต่อนะครับนะ วันนี้ คู่แรกนะครับโอ้โห ลดไป หนึ่งจุดแปด ครับวันนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกปอนด์ทั้งหมดนะครับ เป็นมวยรอบเอ่อ ซี พี เมกิกนะครับทั้งหมดเลยสี่คู่เต็มนะครับเป็นมวยรอบนะครับ เออเป็นหนึ่งเดียวในทศตวรรษเลยก็ว่าได้นะครับมวยรอบสี่คู่เนี่ย เออแน่นอนครับเสี่ยโบ๊ททำได้ครับสี่คู่เต็มเลยครับมวยรอบ มวยรอบนี่สี่คู่เต็มเลยนะครับนะเออร้อยหกปอนด์ล้วนๆนะครับ ยอดครับของแท้ครับของแท้นะครับ ทำได้นะครับเขาทำได้นะครับ อ่ะมาไปคู่แรกครับเด่นมานี่ ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็เจ้ามังกรเพชรนี่ขาดจุดห้านะ อ่ามังกรเพชรนี่จะขาดจุดห้านะครับ ดังสคริปต์แรกครับนะ ก็ผมยังชอบไปที่ แม่หมูวานี่แสงมณี สู้ดีนะแต่ว่ายังว่านะ มันตัวเล็กนะครับ แสงมณีสู้ดีนะครับเราให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมชอบไปที่มังกรแพทย์นะดังสคริปต์แรกเหมือนเดิมนะครับนะพี่น้องขาดจุดห้าก็ช่างมันนะครับ ชอบมวยครับประเภทซาดิสเนี่ย เราร้อนดีเหลือเกินนะครับ มังกรแพทย์นะครับในไฟที่เจอกับเจ้ารถด่วนไอ้ด่วนเก้าเก้าวันนั้นนะครับถึงขนาดแพ้น็อกเลยนะครับ มันแพ้น็อกแพ้น็อกเจ้า ด่วนเก้าเก้ามาวันนั้นก็โอ้โหแพ้ดิ ชนะใจเลยนะครับชัยชนะใจผมเลยนะครับบอกได้เลยว่าสู้ สู้ยิบตาว่างั้นเถอะนะครับมังกรแพทย์ตัวนี้นะครับนะ อ่ะจัดไปครับดังสคริปต์แรกเหมือนเดิมนะครับ คู่สองนี่เจ้าชาหลามดำกับเจ้าแหลมโพนี่นะ แม่ไอ้พวกดีเซลนี่ไม่ค่อยชอบเลยฉลามดำเนี่ยนะแต่วออุรุชานี่มันต้องห่วงเลยเมื่อวานเพชรศิลาโอ้โหนะครับ โอ้โหอร่อยเลยนะครับนะ อร่อยจริงๆครับเพชรศิลาวานนี่ของดีครับลายนี้นี่จับตามองเลยนะครับว่าลายนี้มันจะไปถึงไหนนะครับ โอ้โหผมว่าทะลุนู่นแหละดาวอังคารเลยครับลายนี้นะโอ้โห ทั้งร่างกายทั้งหัวจิตหัวใจนะครับ ประกอบกับ สิ่งแวดล้อมนะครับหัวหน้าคณะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ลงตัวครับนะ เพชรศิลารายนี้ผมบอกได้เลยครับ สูงสุดแน่ครับนู่นแหละครับยอด ยอดตาลนู่นแหละครับนะผมคาดประมาณนั้นนะครับ ไปไกลแน่ครับเด็กรายนี้นะครับจับตามองดูได้เลยนะครับนะ สมอง ไอ คิว เป็นเลิศเลยนะครับเอออร่อยด้วยเมื่อวานนี้ครับนะ ก็ยังชอบไปที่ประเภทเบนซินนะครับแหลมโพสิคุณวสันต์นะครับ คู่สองก็ยังตามสคริปต์แรกนะครับ มาถึงคู่สามนะครับ พุทโธ จิตสาบางแก้วนะครับ ขาดเอ้ยเดี๋ยว เจ้าฉลามดำมันเกินไป หนึ่งจุดสอง นะ อ่าเจ้าแหลมโพมาเท่าพิกัดนะครับคู่สอง คู่สามนี่เจ้าพุทโธ เกินไป หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด นะครับใช่ป่ะ ใช่ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เจ้าอนันตชัยเกินไปจุดสี่นะครับ คู่นี้นะครับ ผมชอบอนันตชัยนะครับคลิปแรกนะครับ มาวันนี้หลังช่างนะครับ จิตอาสาบางแก้วนี่พุทโธนโมพุทธายะนี่แน่นอนนะครับลายนี้นะครับแต่ว่า มามองดูแล้วประเมินอาวุธยุทโธปกรณ์เมื่อประประ ประทนทนกันเข้าไปแล้วเนี่ยผมยังมองที่อนันตชัยเหมือนเดิมนะครับนะ นะผมยังชอบไปที่อนันตชัยเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ เกินไปจุดสี่นะครับ จากสคริปต์แรกเหมือนเดิมนะครับ มาถึงคู่สี่คู่เอกนะครับวัชรพลกับ เพชรพนัสนะครับ เจ้าวัชรพลนี่เกินไป หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนเจ้าเพชรพนัส มาเกินไปจุดสี่นะครับอ่านิดๆหน่อยๆนะครับปล่อยตัวหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับไม่ใช่ปัญหาสักตัวหรอกครับผมว่านะ ไกลสุด หนึ่งจุดแปด นะครับไม่ใช่ปัญหาครับนะ เอาอยู่นะครับ มาคู่นี้นะครับ วัชรพลนี่ จากสุโขทัยรายนี้นี่แหมมันเจ๋งนะครับรายนี้อยู่ค่าย ไอ้เจ้าชนะเลิศนะครับ มีนายโยธินนะครับ ส่วนเจ้าเพชรพนัสนี่ก็ นรวัฒน์ยิม ลายนี้นี่ ของอุบลนะครับได้ลอยกว่านะครับได้ลอยกว่า เมื่อปรับเมินดูแล้วนะครับผมยังชอบไปที่เพชรพนัสเหมือนเดิมนะครับนะผมชอบไปที่เพชรพนัสนะครับ ได้ใหญ่ได้ลอยนะครับ จากอุบลราชธานีนะครับ มวยอุบลนี่เก่งๆหลายตัวนะครับ ที่ขึ้นชาร์ตติดช็อตอยู่ตอนนี้ก็อุบลนะครับอุดรหนองบัวลำพูนะครับ ที่ว่า เป็น number one อยู่ตอนนี้นะครับที่ว่า ไปไกลค่าตัวสูงสุดอยู่ตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณสามจังหวัดนี้นะครับ รวมไปถึงกทมในเขตปริมณฑลนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก็ไปกันเลยที่ดิดอิสอโคเด็ดนะครับแก้ตัวครับเมื่อวานนี้โอ้โห ดิดดิดเดี้ยงครับเมื่อวานนี้ก็ยังว่าแหละ มันก็ยังมีโอกาสออกตัวนะครับว่าไอ้เจ้า ร้อยปอนด์เมื่อวานนี้มันต่อยดีนะครับนะนะ เด็กก็ตั้งใจดีนะครับนะแต่ว่ามันแพ้เล็กตัวเล็กนะ อย่างที่ผมบอกแหละว่ามันตัวเล็กเกินนะครับแล้วก็ไอ้ น้ำโทนนี่มันก็แม่ มันเจ๋งจริงครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงดีนะครับ ไอ้โรงเรียนหอมหัวแดงนะครับเอ้กระเทียมวิทยานะครับ โรงเรียนกระเทียมวิทยาใช้ได้นะครับ ไปกันเลยดิสคนตัวแรกวันนี้นะครับ ตัวแรกแหกมันนะครับนะ จัดไปเลยครับ นะเอาคู่แรกเหมือนเดิมนี่แหละมังกรเพชร นะครับปอมวลชัยนะครับ ซาดิสชิดตังครับวันนี้ มังกรเพชรปอมวลชัยครับซาดิสชิดตังแน่นอนครับวันนี้ จัดไปนะครับ เป็นเดรกิสอาโคเดต ประจำแมตช์นี้วันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ วันศุกร์ที่หนึ่ง หวยออกอีกต่างหากนะครับวันนี้นะครับ มาถึงอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดด้านน้ำ หันหลังเล่นตีลังกาเล่น นะครับ เวฟละลายครับ เพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับ เพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับเป็นอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ตีลังกาเล่นหันหลังเล่นนะครับ สุดท้ายนี้อยู่ตัวนี้ก็อย่าลืมบังทุนนะครับนะ บัตรมวยมีอะไรเป็นไปได้หมดนะครับอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับ อ่า อ่าอยู่ด้วยความอย่าประมาทนะครับอย่าโลภเน้นอย่าโลภนะครับ อ่าอย่าเอาโลภเอาอย่าเอาให้ความโลภครอบงำนะครับเอานิดๆหน่อยๆเอาเรื่อยๆนะครับ เออกินกิ๊บกิ๊บแคบแคบไปเรื่อยๆนะครับอย่าอย่าไป โมมกึบไม่ดีครับโมมกึบนี่เรียบร้อยดีครับผมเห็นไม่รอดสักรายนะครับ ต้องจิ๊บจิ๊บแคบแคบไปเรื่อยๆนะครับนะเออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้เลยครับเห็นเขาบอกว่าปล่อยไปนะครับแล้วเขาบอกปล่อยวุ่นวาย ใส่มั่วนัวกันไปหมดเขาไม่เอ่อไม่จำกัดนะครับ เขาไม่จำกัดคนดูนะครับเขาปล่อยให้ดูกันยามสวนซานสวนซานไปเดินกันมนวงมานั่งน้ำมันนะ แต่ที่แน่ๆนะครับก็อย่าประมาทนะครับอย่าชะล่าใจนะครับ แมสเมิร์ดแอลกอฮอล์ เจลอะไรประมาณนี้นะครับพกติดไปครับกระเป๋าสะพายผมเห็นสะพายกระเป๋าทุกลายนะครับนะ เอาไปดูมวยนะต้องพกพายไปแล้วไม่รู้อะไรบ้างอยู่ในกระเป๋านะ แต่อย่างน้อยก็อย่าให้ขาดแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็แมสอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเพื่อว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับปราบโควิดให้มันสิ้นซากไปแล้วก็เราพวกเราจะได้ดูกันแบบ ไม่กังขาดูกันแบบยาวๆนะครับไม่ต้องมาคะนิงน้ำก้นน้ำหลังนะครับนะ ให้มันสะอาดตาไปเลยไอ้โควิดนี่ครับนะ เออมันทำลายหลายอย่างเหลือเกินนะครับ อ่ะ มังกรเพชรดิดเอสอโคเด็ด อภิมหาโคเด็ดตีลังกาเล่นเพชรพนัส จำไว้ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย สวัสดีครับ